โอ้หลุม หลุมเลิกตัวนี้ ห้าโมงครึ่งครับ ห้าโมงแลง แต่งทางขึ้นก่อน นะครับสิล่ม สิล่มคันแท้ โอ้ หลุม โอ้สิเอาคันแท้ตัวนี้ออก โอ้ ขั้นนี้เลยครับขั้นยาวนี้เลย เออ เออ โหดไป เออ โอ้ มาตรฐานอยู่ตัวนี้เออ เป็นแผ่นดีเลย มั่งครับ มั่งคันแท้ เอาเธอละเท่าไหร่เออ นานแล้ว ห้าโมงแลงครับ เครื่องแล้วล่ะ มาท่าน มาบ่ท่านเพิ่นไถ นะครับ มาบ่ท่านเพิ่นไถ มาใครอยู่มาท่าน เพิ่นมั่งคันแท้นะครับ เออ บ้านนี้ก็จะเป็นไฮใหญ่นะครับ แต่ว่าก็ต่างกันแห้งอยู่ คนสิแต่งจังไดละ แต่ว่าว่าดันก็ดันครับสั่งดันไอ้นี้ก็ดันครับเนี่ย เออ ขอให้บอกครับไอ้หมีว่า เนี่ย โอ้ได้สอง สองช่วงละสองช่วง ไอ้ใบแล้วครับ ออกง่ายอยู่ โอ้ยบ่ต้น นี่ ครับอยู่กับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ หน้างาน มั่งคันแท้นะครับ ช่วง เกือบเกือบหกโมงแลง นะครับช่วงกลางเว้นมาไถ ให้เรื่องนะครับให้ต่ำ เพราะว่าถ้าฝนมาหลายมันสิไถบ่ได้ มันสิไถยากนะครับนี่ ได้ใจครับหัวหน้าเอ้ย เออท่อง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  ท่องที่เราหัวหน้าเออ นั่นแหละ ไปกันต่อ อืม คันนี้ก็ยาวอยู่ประมาณ ห้าสิบเมตรน่าสิมีอยู่นะครับ อืม โดนๆสิเห็นมั่งคันแท้นะครับ
เอาของคุณยายแอน ก็ไปนั่งคุณจะเศร้าเนาะ จะเศร้าเด้อ
เออคือมีถัง คือมีถังคือถังวานเข่า
ใส่น้ำมากแล้ว
โอ้ อืม ไถมาไถมา ไถมาไปหน่อยหนึ่ง ไปหน่อยหนึ่ง เออ หลอกเลยครับบัดนี้ ไล่ทั้งพุ่น ลงมาพี่บาดนี้เอา เอาเบิ้ง มั่งมั่งขั้นนี้เบิดเลย
เออบ่ ช่วงเอาเอาแต่ตันอีกก็สิมั่งเบิดนั่นล่ะอีเฮ็ดใหม่
อืม เอาซ้ำนี่ สำคัญนั่นบ่ อ่า อ่า ประมาณ ยี่สิบสามสิบเมตรนะครับ อึ๊บนี่ โอ้ย น่าสิฮอดขั้นนั้นครับประมาณสามสิบเมตร ให้ลงไปทางพุ่นนะครับ ไล่บันไล่ดินทางนี้ ต่างระดับกันพอสมควรครับ เอาทางสูงไปบัด ตอนนี้ไอ้ไอ้หมีสิไล่มาจั่งใดนะครับ เกตมาบ่บัดเอาไล่มา โอ้ มา เอาเลยไอ้หนู ไอ้หนึ่งแปด ไล่มาไล่มา อ๋อ ดันลูกดัน อืม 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 นี่มันเป็นคู่น้ำ ได้แต่หัวหญ้ามาครับรอบแรกอึ๊บ อืม ไป พระอาทิตย์ก็ ก็เหลืออีกประมาณ ชั่วโมงหนึ่งก็จังสิมืดนะครับ อ่ะ แดดบ่ฮ้อนแล้วครับตอนนี้ ไล่มาหัวหน้าไล่มา อืม ยาวมาเลยยาวมา อืม เครื่องลำ รอบแรกนี่สิเป็นหัวหญ้าซะหลายครับ อืม โอ้ขุดเลย เออ อืด เอาเธอหน่อยก็ได้อ่ะมันบ่อยากมา อืด อ่ายาวๆมามึงบาดเนี่ยอืด ส่งมา อืด เอา เอา อืดนั่นเด้ หัวหญ้า หัวหญ้าทั้งนั้น <laughs> เอ้ย แต่ว่าตอนนี้เพิ่นเอาไปแค่ สองสามช่วง ใบดันนะครับบ่ได้ไกลแรงประมาณแค่ สิบเมตรนะครับ เพิ่นสิไล่จั่งใด อื้อ หญ้าหวายนา นะครับ อืม ก็คือสิไล่ไปเทื่อละสองสามช่องนะครับ ช่องน้อยๆไปก่อนบ่ต้อง บ่ต้องหนาบ่ต้องยาวนะครับไล่ไป เทื่อละสองสามหน้านี่ไปก่อน คอยดันไปนะครับ หน้างานดันคันแท่นี่บ่ค่อยมีนะครับ น่าสิงานแรก ดันมาดันมาฮึด อืม อ๋อ ไหลมาไหลมาเออ เออ ไป เออ เนี่ย
นี่อยู่เอาตรงนี้นะไม่ไปหอดนะกับพ่อกันไว้อยู่เอาตรงนี้ไปหอดนะ
เอาสั่งมาอีกบาทนี่ ดันสุดกับพ่อครับบาท อืม
เอาอยู่ไปเห็นแม่แม่
เริ่มเบิดแสงอาทิตย์ เอาไล่มาบัน เอ้ย อืมนี่
เวลาพ่อแล้วพ่อแล้วพูดแล้วแค่นี้
ไล่มาไล่มา อืม แต่ว่า มื้อนี้ช่วงเช้าเพิ่นไป ไถแกดนะครับไถกันไฟอยู่ อยู่หน้าทางอื่นก่อนนะครับ บานว่าสายมากครับ ประมาณเกือบเที่ยงเพิ่นก็มาพี่นะครับ มาเกือบเที่ยงแล้วครับมาลงไฮ่ใหญ่นี่นะครับ อืม อืม
เข้าไป
เอาละครับ เอาอย่างไรหัวหน้าเออ อืม เอิด เอิด ไล่ไปอีกจักหน่อย บ่ไปแล้ว
นี่นะความหมายคือเอาขี้ดินขึ้นลูกเอาห่านให้มันไปหอดพุ่นนะ
มันต้องไปเอามาอีกครูมันต้องไถอีกรอบนึงดันมาเรื่อยๆดันมามันบ่มาเด้เขาต้องดันดันให้มันขาดแล้วก็ไถไถให้มันเสมอกันไปเรื่อย
บอก บอก โอ้ โอ้ อยากให้มันคิดไปหอดหันกับพ่อ ไถอีกบานนึงก็ได้ฉัน หรือหรือเอาหางไถมันสิเขาอยู่บอกเอาหางไถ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 เขา
ๆความหมายคือยังไง ผมจะปรับดินให้มันมาทางนี้
เออ
ต้องลากยาวๆมาครับยังสิเท่ากันการสิมาดันจ้อๆทางนี้ก็เป็นหลุม
<laughs>
<laughs> กันทั้งมาไถจ้อๆทางนี้ทางนี้ก็เป็นหลุม เขาต้องดันจากทางนี้มาถมครับเพราะว่าทางนี้มันสูง
อืม ต้องเข้าใจตรงกันเอาลากอีกจักบาทมึง ลากหางอีกอยู่บ่
ลากลากมันก็ต้องไถอีก
เออเอาไถเบิ้ง
อืม
ต้องไถอีก
ไถเบิ้งจักบาทนึง
มันต้องปรับไอ้นี่มันเท่ากันก่อนมันยังจะได้เพราะมันต้องดันให้มันซ้ำกัน
แม่น หรือจั่งใด
มันทำแล้วไปวันอื่นได้บ่
อ่าไว้มื้ออื่นได้บ่
บ่ เพราะว่ามื้ออื่นก็บ่ได้มา ย่านไฟลามมาหาเถียงความหมายเฮานั่น
โอ้ยกูเดินไปเบิ่งก่อน
อันอันนี้ เอาเอาอีกมาอันว่าแต่มันชุดฮอดหันนะกันไฟฮอดหันน่ะนะเดี๋ยวนี้ความหมายเฮานั่นบ่แม่นแนวอื่น
<laughs> โอ้เฮ็ดแนวกันไฟ เฮ็ดแนวกันไฟประมาณ
ถ้าสั่นก็เอาก้นมันอันไถ
สิบเมตร
ทางนั้น แรงเขาย่านเขามานอนอยู่หน้าสิดอก
โอ้ความหมายคืออยากกันไฟ
ไปไป เออ
เออ เอาทั้งพุ่นออกก็ได้ เออ คือกัน
เออเอาจังสันเอาก็ได้
เออ ไปกันต่อครับ อยากเฮ็ดแนวกันไฟ อยากแกดเออ ไปไล่ไปแต่พี่ละอิช อ่ะไป ตรงไปเขานะ เออเบิดแล้วก็ถุยอยู่น้ำหันละเออไป เออ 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 วนละ โอ้เป้าหมายคืออยากกันไฟ ถุยมันอีกยักบาทหยาขึ้นหนาแถวเขานะเอ้ย เอ้ยอย่า
โอเคพอแล้วพอแล้ว
เออ หามันอีกยักบาทก็นะ หัวหยา เออ หาท่าขึ้นบ่บาท หาท่าขึ้นบ่ เออหาท่าขึ้นแล้ว มืดแล้วครับหกโมงแล้วนะครับเดี๋ยวออกเมื่อ โอเค อ่าเมื่อเข้าบาทนี่ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ
ผมดันไว้ขาดหมดแล้วทั้งพูดน่ะ
บ่บ่บ่ เขาย่านเขานอนบ่หลับมื้อแลง
อ๋อดันไว้แล้ว เอาผู้ขับรถไถดันลัดไว้แล้วแต่ว่า คุณเจ้าของอยากได้แต่งไปอีกคันนึงครับเพื่อมันมา ย่านไฟนะครับอ่ะ ขอบคุณที่รับชมมาฮอดตอนนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องรถไถสายหวานครับโดยบาวกี้ชีเป้านะครับ สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ